ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ฝึกอบรมข้าราชการตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติเพิ่มประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 หลักสูตร ผู้ปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรุ่นที่ 1 และ 2 โดยมีพลตำรวจเอก ประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมผู้บริหารตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 รวมจำนวน 104 นายร่วมพิธี ณ ห้องศรียานนท์ชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า จากสภาพปัญหาการก่ออาชญากรรม ที่มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปในหลายรูปแบบเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ อันเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจ โดยเฉพาะสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ในฐานะผู้เผชิญเหตุคนแรก ต้องมีทักษะที่ถูกต้องในการรับแจ้งเหตุประเมินสถานการณ์ และผู้บังคับบัญชาในฐานะผู้ควบคุมเหตุการณ์พื้นที่ที่จะต้องเข้าไประงับยับยั้งเหตุบริหารเหตุการณ์ตามหลักกฎหมายยุทธวิธีตำรวจหลักสิทธิมนุษยชน และหลักการใช้กำลังตามความจำเป็นเหมาะสมได้สัดส่วน ตามแต่ละสถานการณ์ป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดแผนการปฏิบัติในการรักษาความสงบไว้แล้ว เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่ จึงได้จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ฝึกอบรมข้าราชการตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขึ้น เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทุกนายเกิดความเข้าใจ ดำเนินการในขั้นเตรียมการรองรับสถานการณ์ในแต่ละสภาพพื้นที่เพื่อนำไปกำหนดแผนซักซ้อม การปฏิบัติ จัดเตรียมกำลังพลเครื่องมืออุปกรณ์ และสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนไปในระดับพื้นที่ และการปฏิบัติตามหลักกฎหมายหลักยุทธวิธีและหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อลดปัญหาและลดความเสี่ยงในการปฏิบัติ ทั้งนี้โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ฝึกอบรมข้าราชการตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 หลักสูตร ผู้ปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรุ่นที่ 1 ฝึกอบรมวันที่ 27 ถึง 28 พฤษภาคม 2568 และรุ่นที่ 2 ฝึกอบรมวันที่ 29 ถึง 30 พฤษภาคม 2568 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน